วันนี้ได้ไป Courtesy Call Mayor ของลิมานะครับ Mr. Jorge Munoz Wells ซึ่งเป็นการพูดคุยกันในหลายเรื่องนะครับ คุยกันเรื่องของการที่จะเสาะแสวงหาความร่วมมือกัน เพราะว่าสถานทูตของเราที่นี่ นอกจากจะดูแลที่เปรูแล้วยังดูอีก 4 ประเทศนะครับ ก็เลยดูว่าจะมีอะไรที่ในกรณีที่เราจัดงานนะครับ เราจะสามารถขอใช้พื้นที่ต่างๆของลิมาได้หรือไม่ ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดียิ่งนะครับ ท่านนายกเทศมนตรีก็พาผมเดินชมที่ทำงานนะครับ พาไปดูห้องสมุดนะครับ ซึ่งยิ่งใหญ่นะฮะ grand ทีเดียวนะฮะ grand มากๆนะครับ ก็ถือว่าวันนี้ได้ทำกิจกรรมที่คุ้มค่ามากๆครับ